มันได้บิงเปิดมึงต้องกลัว มันรอเอาหลัก
เปิดอยู่แล้วกูยืนเมื่อกี้
มันรอลาดเฮียเนี่ย รอจังหวะสองไอ้สัสเฟดวอล์กเฟดวอล์กเฟดวอล์ก
เบก็ได้ป่า
เฟดวอล์กเฟดวอล์ก
เพอยู่แถวกูแน่นอนอ่ะ
เฟดวอล์กแล้วกูเห็นมันอาจจะแมปมาเนี่ย
ใครมาซ้อนกูทันไหมล่ะ
กูมีทางแต่กูช่วยอะไรไม่ได้กูได้แค่ใบกับอันติ
ที่จะได้บิงแล้วอ่ะ
เอามาต่อ
โอ้อีดอกเปิ้ล
มาเต็มนะมาเต็มนะเฮ้ยหลังเฮ้ยจะตีคีมเฮียอะไรอยู่มึงเห็นไหมน่ะ
มา เต็มมาเต็ม มาเต็ม
เอา
จะส่วนเขาหรอมึงบ้าเปล่า
มึงเอ๋ยเฮียอะไรวะ
สวยพี่กั๊กเอ้าไม่ตีอีกทีนึงอ่ะ
ไม่เอาป้าไม่เอาหรอคุณให้ป้า
อ๋อ
พี่แท็กไม่อติศาสตร์มา อีศาสตร์มากูมีสะดุ้งอ่ะ
ต้องให้เฮียเปิ้ลเปิด
ขอวาร์ปคนบนคนหนึ่งดิ
แอปเมื่อกี้ไปแทนมันกำลังสั่งไงกูใบมันก่อนนี่อะ ตีสู้ไปเลยเพื่อนสู้ได้อยู่แล้วไหวชิว
ใครวาร์ปมา
ผม
กลัวไอ้โป
วิ่งอยู่มันตัวเขียวตัวไอ้นั่นไม่เหรอ
กระโดด
หมดละ
ตันยังไม่ถึงตันยังไม่ถึง
สโลแล้ว
โอ้โหติดโคนด้วย
ได้ใช่ปะ สวยจัด
ไอ้จุ๊บ
ไปเอาบิงก่อน
เมื่อกี้ถ้ามึงได้นะกูด่ามึงเลยนะ
เออ
เออเฮีย
ไม่ได้ตีอ่ะกูไม่ได้ตีแค่วิ่งเข้าไปเฉย
เอเปิลทำอะไรครับนั่นอ่ะ
กูต้องเลี้ยงมึงไอ้สัตว์
เอาดีเอาดีเอาดี
กูไปเอาของละ
มาดิ
เฮ้ยไม่มีบิงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฟดบิงเหรอ
มา เดินตามตูดกูอยู่
ทันกูทันมึงไหมเนี่ย
ไม่ทันไม่มีพีเคไม่ทัน
ไม่ทัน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 
ถ้ามันไล่ ทันนะ
ไม่ไล่หรอ
มันไม่เอามันไม่เอา
นี่ไง
อยู่อะไร
แต่
ห้าวจะ
วะอ๋อ Berserker Berserker อยู่
นี่นะ
เฮียกูว่าทำไมเหี้ยอะไรบนหัวกูวะเฟด
กลัวไง
ปวดเหรอ
กูขึ้นหัวก่อนดิปะวะเนี่ย BKB ก่อน
ว่าก็เหมือนเดิมเพราะว่ายังไงก็โดนเปิดแล้วนี่เรา เปิด BKB ไม่ได้กดเลย
โอเคหวานกลางครับ
ไอ้จุ๊บหวานฟ้าหน้าคลองให้หน่อยนี่อันหนึ่ง
ได้ได้ได้
ไปตีแล้วเวสเปซละ
เสียป้อมฟรีเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มันน่าจะรู้นะมันน่าจะหวานน่าจะหวานตรงเนี้ย
พี่ไป skill เคลียร์คลิปเลยพี่
น่าจะซื้อมาต่อ
ก็หวาน หวานแก้ให้หน่อย
เฮ้ย เฟดนะวะเห็นเฟดแวบๆ
วอล์กก็ไม่ได้นี่หว่าวอล์กก็เห็นอยู่ดี
ไม่มีหวาดนะ
ไม่ตายนะเนี่ยเหี้ย แต่เห็นเฟดแวบๆอยู่อ่ะ
เฟดมันวอล์กอยู่ชัวร์
ใช่ใช่เห็นเฟดอยู่ ไม่กล้าเข้าไอ้เหี้ย
กูต้องห้ามขึ้นวินวอล์กเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เบอร์เซอร์เกอร์ล็อกหัวกูเนี่ย
เฟดอยู่กลาง
เฟดไปหาใครอ่ะตรงป่า
เป็นมาหากู
เดี๋ยวไปกดดิมัวยืนหน้าบัฟ
ก็เฮียแล้วส่วนดิ
ไม่เจออีก
ก็ได้หน้าหวานก็ได้
วิชั่นแฮกเหรอ
เพื่อลองเฟดนะ
ไปเลย
เอาได้ป่ะเอาเฟดกูเดินไปกระดองไม่ถึงอ่ะเนี่ย
รออยู่เนี่ย
กำลังวิ่งไป
ไป
กูไปอ่ะน้อง
จัด
อันติไม่มี
มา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  ผมมีอันติผมมีอันติ
ไม่กูคิงตีแต่ตีไม่ออกให้กูคือปตีไม่มี
นั่นน่ะ
เสียงเมาส์ดังแก๊กเลย
ไม่ถึงนะกูไม่ถึงนะกูไม่ถึงนะ
พีเคตันให้ได้
กูไม่ถึงนะ
ไม่มี
ตายปะ
ตาย
สวย
บอลคองต่อนะ
เฮีย
กูติดอะไรอะ
เฮียจริงๆเฮียปากอะ
ไม่คือไปให้พาไปเหอะเฮียตอนนี้ให้มันเลทเถอะอิดแม่
เอ้ยมันได้เออ
ตอนนี้ต้องหวังเพื่อนมันแล้วมึงจะบ่นไอ้เฮียให้มันไปก่อน
กูเลทตัวเดียวไม่ไหวอยู่แล้ว
ไม่กูแบบ เออกูรู้ว่าจะแบบ
ตอนนี้ให้ปาร์คเลทให้ปาร์คจุดสนใจแล้วก็ให้มันฟรีฟาร์มเฮียตอนเนี้ย
ดูชิบหาย
ชิบหายแล้ว ช่วยไม่ได้วะ
โอ้เหี้ยตัวหินแม่งนานจัดสัตว์
ทำไมตีช้าจังวะ
เอ้า ทำไมตายวะ
โอ้ของกูยังไม่มีของตีเลย
ทำไมตายอ่ะ มันปิดหน้ากาก
เอ้ามันไม่ใช่อันติมันตีไวเหรอ
ไม่มันเวลแรกๆมันไม่เวล16
อ๋อ
มันปิดหน้ากากมาพี่กักไอ้เหี้ย
โดนกิมมอเผาตายเฉย เนี่ยกูคลิกขวาท่ากระดองลอยเนี่ยแล้วกูเจอเฟดล้วง
แต่กูอยากออกวินวอล์กว่ะ
ออกไปดิ
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรวะ
ขายดูดเลือดทิ้งไอ้สัตว์มือเร็วจัด หวย เสียเวลาเสียของอะไรเงี้ยเสียตังค์แล้ว กูได้วินวอล์กมา
กดอาวุธเลยนะ
ถ้ามันเดินเข้ามาตรงเนี้ยมันมึงต้องเห็นไปแล้วแหละมีวันฟ้าสามมุมไหมเฮีย
เว้ยเฟดพีเควะ
โอ้ยลงกูจัด
เนี่ยเข้ามาแล้วเพื่อนป่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไปยืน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 แทงไว้ไปยืนแทงไว้ ไปยืนไปยืนแล้วรอส้นตีนอ่ะ
รอสตรีนดีรอสตรีนเลย
เดินไปเดินไปเดินไป
โอ้ยมันไม่เอาจุ๊บหรอกจะเอามึงแทนนะให้มึงโผล่
ไม่อย่างน้อยตัวเดียวอะ
ให้มึงโผล่หน้าไป
มีคองอยู่แล้ว
นี่ กดตะปอมไปกดตะปอมไป
เดินไปตีคีไปจุ๊บ ทำอะไรก็ทำเลยเออ เนี่ย
เฮ้ยมาเอาตะปอมกู
เอาตัวปลอมมือเฮียเลย
ใช่ดิ เอามึงดีกว่า
เอากูนี่
ไม่มีพกดัสสักคนเลยเหรอ
บิงไปดิ ไอจุ๊บไม่มีบิงเหรอ
ไม่บิงผู้บิงมาหาเฮียปางเนี่ย
เดี๋ยวโน่น
ตะปอมกูตีไม่ทันหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
บิงกูรี 7 วิอ่ะ กูมาแล้วนะ SaCran มาแล้วนะ
มันมีหวาดปะวะไอ้เหี้ย
สเกอร์มา
เฟดวอล์กยังวะ
เป็ดอยู่ข้างหลังเอาดิ ตัด
หวาดฟ้าแล้วพี่
ตาย
เออ
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ตัวไอจุ๊บตัวเดียว
โอ้โห
เบอร์สเกอร์ได้นะ
ไม่มีมานาพอ
ตายตันอีกทีนึง
อุ้ยไปไหนวะ แล้ววิ่งมาเจอพอดี ตันต่อ อุ้ยเฮียกูโดน อ้า
โอ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูโดนเหี้ยอะไรโดดไม่ออกวะ
โดนนี่ไงพีเดโดน
พีเดมันโดดใส่มันหนีไม่ได้
ไม่แต่ พีเดมันแค่สโลว์ไม่ใช่เหรอมันไม่มีสตันไม่ใช่เหรอ
ไม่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 
ไม่ได้มันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้
มัน เป็นล็อกขาเว้ยพีเดอะ
อ๋อ เหี้ยกูว่ามันกูกระโดดไม่ออกสัตว์กำลังจะรอกด W เลย ก็หลบได้ก็โอเคละ กลายเป็นทุกคนสนใจที่กูปล่อย Shadow AG กูตีฟรี
อืม <chuckles>
ดีไอ้เหี้ย
มันคิดว่าชาโดว์มันแทงบ้างไอ้เหี้ย
นิวช็อตที่ปะวะ
อ๋ออะไรก็ได้ที่คิดว่ายืนไหวอะ แต่กูแนะนำดีนะ
ถ้าจะให้ยืนเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเฟดเฟด
ถ้าจะยืนกูต้องแยกล่าง
อะเฟดปะ เฟดปะเฟดปะ
เปิดได้ก็ เปิดได้ก็เปิดเนี่ยไม่งั้นมันจะเปิดมึงแทน
ปึ๊บนี่
สวย อุ้ยไม่ใช่แทงกันตี
โอ้ไม่ตายสัตว์ตายปะ
ตาย
ตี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 ที่เขาร้องไอ้สัส
ตายปะ โอ้
โอเคจะตีได้ไง
อ้าว
ตาย
อ๋ออุ้ยมันบินไปนู่น
เอ้า
ต่อดันเลยดันเลยดันเลยไม่ใช่แทงตายแล้วอ่ะ
มันบินขึ้นไปนู่นแล้ว
มึงรีเลือดกันได้ปะแล้วก็ดันอ่ะ
เดี๋ยวกูกลับก่อนไม่มีเลือด
ปักดันเลย
ไม่ซื้อ400เหรอ
ดันเลยปักเดี๋ยวกูรอซ้อนข้างหลังยืนให้กูกันอ่ะ
ไม่มีอันตีนะพี่
ไม่ใช่แทงมันตายไปแล้ว
ได้แค่ตันอย่างเดียว
เฟดมันตีไปแล้วปะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เออตีเลย
มันน่าจะกลับบ้านอุ้ย พีเดหลัง
ตายดิ
หมดอยู่แล้วเฮียปากตีฟรีไป
สวยเดโดกูตันยาว
เฟดมีบิงปะ
มาจัดมาจัด
ฟอร์ดบูฟแบบสู้ได้นะเว้ยเฮีย
เออมึงยืนไว้อย่ามายืน ใกล้กู
อุ้ย
เฮ้ยฮัลโหล
อ๋อฟอร์ดบูฟอะมีคนขึ้นฟอร์ดบูฟปะ
เออโดนตีอะไรออกตัวปลอมไอ้เหี้ย
เพื่อนจะขึ้นฟอร์ดบูฟปะเพื่อนฟอร์ดบูฟขึ้นปะ
ว้าป้อมตีโคตรแรง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอาไว้กดเนี่ยกดการเฟดวอล์กด้วยเฮีย
อุ้ยปีชแนทระวังนะ เลือดผมหมดว่ะ
ขึ้นฟอร์ดบูฟเดี๋ยวอะ
กูขึ้นแยกล่างดีกว่ามายืนได้ด้วย
เอาไว้กดการเฟดไอ้เฮียเปอร์เฟกต์เหมือนดวงใครสักคนหนึ่ง
ผมปลดอาวุธแล้วนะ
เออ
ได้ละ
ว่า BKB ไม่นะจริง
มันไม่ออกมามันก็โดนอยู่ดีนอกจากหลบไอเนี่ย skill FA ตัวเดียว
ออกมามันก็โดน ไอเนี่ย skill FA ตัวเดียวอะ
ไม่ใช่แท็กมันก็ทะลุ BKB อ่ะ
ไม่ใช่แท็กมันก็ทะลุ BKB อ่ะ
ปั๊มได้แยกล่างไว้เหี้ย
ก็หลบแค่เฟกกับวิชั่นแท็กอะแค่นั้นแหละ
หลบแค่เฟดกับวิชั่นแฮกอะแค่นั้นแหละ
B อะ จุ๊บไม่จำเป็นต้องไม่ฮะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตันเบอร์เซอร์เกอร์ก็ได้นะเพราะว่า มันอันตี
เออมันหายไวไง
เดี๋ยวกูยิงมันเอง
ไม่อะไรเดี๋ยวกู
ไปตันตัวอื่น
เอาตัวอื่นให้แบบตันตัวอื่นอ่ะ เมื่อกี้ไอ้เหี้ยจะเดินไปช่วยมึงกูติดร่างปลอมเฟสไอ้เหี้ยที่มันตันกูไอ้สัตว์ วิ่งหลีไปเรื่อยเว้ยมาแม่
เอาเฟดได้นะ ไม่ไม่ได้ซื้อดัดมาเฮีย อย่างเฮียเลย
ถ้ากูต้องได้ยิงมันนัดหนึ่งก่อนนะ
พี่เพื่อนยิงปุ๊บมันติดเลยมองเห็นเลย
มีหวานชัวร์ เพื่อนนี่วอล์กปะไม่ได้บอกออกใช่ปะ
พีเดข้างหลังได้ปะล่ะ
มี
ทางนั้นนะ
มีหวานชัวร์มีดัดปะ
วอลไปแล้วไม่มี
กูว่ามันมาเว้ยเพราะว่าพี่เดย์เห็น
วอลไปแล้วมันวอลไปแล้ว พอลองหวานดิ ปักแม่งตรงนี้แหละ ยี่ปากได้เล่นเอจิสมใจมันเลยไอ้เหี้ย
แม่งฟรีฟาร์มจริงเฮียปะฟรีฟาร์มจริง
มันมือเลยอะ
เออกดแต่กูไง
แม่งบอกบนช่วยด้วยบนช่วยด้วยเฮียล่าโดนโถมชิบหาย บนแค่สองตัว
วิเฟส
ไหนวะ
พี่นี่เห็นแวบๆ ไอ้เหี้ยเห็นจริง น่าจะบิงปะไม่รู้ว่ะ
ซื้อดัดแล้วเฮีย
ดูบิงหรือเดินทะลุต้นไม้หายไปแล้วสัตว์รู้สึกว่าฟ้าใหม่
นี่ไงเฟดเห็นปะ
เนี่ย
พี่ชอนมาวะมาบนทันมาวะวะป้าช่วยมาดิ ไอ้เพื่อนมีสกิลส่วนไหมกูไม่ถึงจริง
มี นี่
ไหนวะ
ปากกระดองขึ้นไปปากกระดองขึ้นไปเจอแน่นอน ไปนู่นแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
มันอันติไปแล้วด้วย เอากูหรอไอสัตว์เจ้ากูหรอ
ตาย
เจ้ากูหรอไอ้เหี้ยต่อได้ปะ
ไป
กูโดนล็อกหัวไว้เหี้ย มันเห็น
กระดันคีบกลางไหมล่ะเพอร์เกอร์ตาย
เฮียลืมเลยว่ากูมี
ดันเลยดันเลย
FA FA
ดันได้ดันเลยเอาได้เอาเลย เฟดมันอยู่ในป่าเรา
เอาดิ
ไม่มีดัดนะครับ ตียวาดฟ้าไม่เจอด้วย
ได้กำลังมาส่งเลย
ไม่ตายได้ไงวะ
ใคร
อุ้ย
อุ้ย
จุดตัวอะไรอ่ะ
โอ้
พี่เดโดด
โอ้ไม่ทันวะเว้ย
กดอาวุธแล้วพี่
ช้าไปนิดนึงอุ้ยเฟดนั่นน่ะ
ป่วยเอ้ยจะตายวะ
มาดิพี่ปากูเอาหมดทุกตัวขอให้พี่ปากูได้ตีอ่ะแต่พี่ปากูไม่ได้ตีอ่ะดูทรงละ
เฟดตายป่ะน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
ต่อยเยอะจัดเยอะจัดเกิดทุกตัวแล้ว
จะซื้อว่ะซื้อดัตหน่อยนี่ไม่เจอพีเดสัตว์
ช่วยไม่ได้เลยรอด
กักรอบนะ
โคตรเหี้ยเลยจังหวะเนี้ย
ไงก็รอดไอ้เหี้ย
เราไปบวกกับพีเดซะด้วยดิพี่แกเขา
มาดิ
ไหวเอจีโบพีเดียไหว
ไม่แล้วเบอร์เซิร์กอะตายแน่นอนโดนเฟดแน่ๆเอสดิ
นี่แช็กไปอ่ะนี่แช็กไปมีวาร์ปช่วยมันปะ
โอ้วับไกลจัดไอ้เหี้ยป้อมสอง
แต่เงื่อนไปเลยไปทันไหมเนี่ย
เดินเอาดีกว่า เผื่อได้ดักตรงกลาง
ฮะอะไรอะ
ผมกระดองทันไอ้เคี้ยมันนี่ไปไหนวะ
โปรเด็ก
น้องน้อง
อุ้ย
สวย กำลังพูดเลยน้องน้องอย่ารัดกู ไปไหนวะ
ไปนี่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 
ไม่ทัน
ไม่มีตันนะ
สัตว์เลยไม่ทัน
ได้เลยได้
จ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดันดันได้ดันได้ดันได้
เลยได้เลยได้เลย อ้าว
โอ้โหเฮียเอเอเสียวดิ
อ้าวอ้าวเวอร์เฮียอะไรแล้ว
โอ้เจ็บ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 
เกือบตายนะกูนี่ขอตีเพิ่มเลือดแป๊บนึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดีนะกูขี้ขวากระดองไว้แต่กูไม่ใช่ไม่ได้กดกระดองเองเลย งั้นกูตายแล้วเหี้ยเฟดโคเด็กใช่ปะจริงด้วยไอ้เหี้ย
เออดิ
ขี้ขวากระดองไว้ไงกูจะรอด
บาบาตัวเดียวก็พอแล้ว
บอกว่าให้หน่อยดิ เอ้ยแต่เฟดมันมีพีเคอ่ะไอ้เหี้ย
มึงไม่แต่
กูรอทีหลังเลยปะ
อยู่เป็นสิบแต่ไม่ตีป้อม
เห็นไหมนะ หมาป่าน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจุ๊บสกิลสามให้หน่อย
โอ้โหเฮียหวาดฟ้า
มาแล้วมาแล้วตรงเนี้ยมึงรอเลย เอ้า เฮ้ยถอยดีไหม มันเริ่มเยอะแล้วนะ
ไปละ
เป็นร้อยเลยพี่
เต่าชิวจะได้อะขี้ขวากระดองชิวชิว
แม่งบังอาจแก้หวัน
ถ้ากูขึ้นฟอร์ดวูฟก็ได้นะถ้าจะไม่มีคนขึ้นนะกูจะได้เอาถึกๆไปเลยเยฟเฟสจะได้ไม่ต้อง
ใช่แล้วมันตีสโลว์ด้วยประเด็นนะ
มายุ่งกับ
แถมมึงสามารถกดเรื่อยๆด้วยกดแบบเช็คเช็คเฟสอะ
เพราะ damage ตอนนี้กูมีอยู่แล้ว
ไหว ตอนนี้คือมึงติดเฟสตัวเดียวเลยไอ้เหี้ย
เบอร์เซอร์เกอร์กูก็ไหวนะ
ไหวเบอร์เซอร์เกอร์มึงยิ่งตีมันยิ่งดูสโลว์เอจิมาเนี่ย เบอร์เซอร์เกอร์ไม่ตัวเดียวครับเฟสอยู่ครับ เชื่อกูเฟสอยู่ครับ
เฮียกูเสียวอ่ะ
เฟสอยู่ครับรับประกันเฟสอยู่ครับ
จุบอยู่กู ไม่มี
วาร์ปแล้วเหรอวะ
ปาไปแล้ว มันมีหวานเหรอวะ
ไม่ก็เสร็จนะ
ไม่รู้มัน
ว่ากูว่าเฟดอยู่เว้ย แต่พอเราเยอะ
ไอ้หวานหน้าของให้หน่อยดิ
กูจัดการให้
หวานหน้าของเรามันก็กดดัดให้กดเห็ดอะเข้าไปตี
นี่พี่ปากูตีให้ละ
ไม่กดเห็ดเลยไอ้เหี้ยมึงรีบไปเลย
ปากูจัดให้ละ
เราซ้อนหลัง
พีเดพีเด
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
ตัวจริงปะน่ะ บอก
ตัวปลอมอุ้ยเฟด
จะปลอมผม
แต่เฟดอะตัวจริง
อยู่นี่สัตว์ โอ้โหกูตายตัวกูเด็ก
เฮ้ยโดนติดกูโดนติดอะไรกูโดนติดอะไร
โดดไม่ได้มันติดไอ้นี่มันติดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย ไม่ติดตอนแรกมันโล่งๆเลยแต่ตัวกูติดคือเก็บของไปแล้วเหรอ
เก็บไปแล้วพี่ต่อเก็บแล้ว
อืมสเกอร์
โอ้โหไอ้เหี้ยเฟดไอ้สัตว์เดี๋ยวกูอายแม่งเลยมั้งไอ้เหี้ย
โอ้โห
จะเขินทำไมอ่ะ
ตัวกูติดเหี้ยไม่รู้จังหวะพีเดไอ้สัตว์เหี้ยทนเห็นปะ
ไม่รู้กูเห็นแค่แบบ
เฮ้ยเฟดตายหรือยัง
มึงกระโดดไม่ออก
ยังยังยัง
เออกระโดดไม่ไปนั่นแหละกระโดดหนีไม่ได้
โอ้ยจังหวะเสียวหัวใจ
กูว่านะ กูไม่รู้จากมุมมองกูนะกูคิดว่าเมาส์มึงเสียเว้ย
ไม่มันโดดแล้วแต่มันโดดไม่ไปไอ้เหี้ย
เนี่ย
ปันฟ้าคุยแล้วครับปันฟ้าคุยแล้วครับ
มันโดดไปแล้ว skill cooldown แล้วแต่มันไม่โดดมันติดเหี้ยไม่รู้
อุ้ย
เย้มึงดู Shadow AG ดิเหี้ย ซุบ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 
โคตรมา
ก็มันได้ฟาร์มอ่ะใครไปกดมันบ้างอ่ะกูถามจริงเฮ้ย
ตกใจเหี้ยเพื่อน
ไอ้พวกนั้นไหนโดนกดไอ้เหี้ย
เนี่ยแม่งแล้วแม่งปล่อยเวทแบบ ซุ่ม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 อ่ะ
ไอ้ป้ามันต้องต้องชมจริงมัน
เนี่ย
ดูดิมีวิงโบอ่ะ
หาฟาร์มเก่งไอ้เหี้ยป้า
เนี่ยเนี่ย
พี่กูมีวิงโบ
อุ้ยสวย ขอแค่ยืนให้มันอ่ะ เอ้ย
เอ้ากูตดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้ส่วนกูดิ
เออ เอ้ยใช่เฟดนะเว้ยนะเว้ย
วิ่งมาหน่อยผมปลดอาวุธ
โอเคเนาะ
ฮ่าฮ่า พีเดทำเหี้ยอะไรได้บ้างอ่ะ
แต่ฆ่าน้องกูตายอ่ะ
ไปบนแล้วกัน
กูไม่ให้ตายเว้ยกูช่วยน้องกูเว้ย
เนี่ยมาดิ
ขึ้นฟอร์มรูปต่อ
เออน่าจะชิวหรือน่าจะไม่ตายบางเซตเดียว หรือว่าตายวะ เอามันดีเอามันดีไอ้เหี้ยเนี่ยเอามันดี
กูเอถึกด้วยเหี้ยเฟดมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์ ล้วงกูนักหรอ
เอ้า PK ไม่ได้นะครับ กำลัง PK
กูโดนโซแทบไปควาย
กูกำลัง PK ไปท่าใบเลยเหี้ยยัดแม่
ได้ปะได้บาแลกปะ
ได้ดิ
กำลังตีอยู่ จุไม่ตีกูช่วยกูละ
จะไม่ขึ้นไปช่วยตีเหรอ
อย่าบอกนะไม่ได้ได้เดียวก็พอก็ได้
ได้อันหนึ่ง
ได้สอง
ไปได้สองได้สองได้สองเดี๋ยวพี่
<laughs>
เหี้ย
แว่น
ได้สองแต่พี่กูเกือบตาย
เฮ้ยเห็นอะไรไหม
เอาจริงเหรอ
พี่คูณสองโอ้แต่ช่วยอะไรไม่ได้พี่จุ๊บ
เออไม่มีใครอยู่ นี่ไงนี่เลย
โทษทีว่ะเขามาของปีศาจไอ้เหี้ย
ปีศาจไหมยังไงปีศาจไม่กิน
ได้ ได้ ได้จริง
ไม่ชาหอดไปเหี้ย
แลกชีวิตพี่กูไปชีวิตหนึ่ง
ไม่มีมานาใช้แล้ววะ เก็บตังค์ซื้อเกิดละกัน เปลือก
ทาฟ้าให้กูก็ได้นะ
บอจุ๊บด้วย
เออจุบทาฟ้ามึงได้พีเคนี่
ได้แล้วได้แล้ว
ที่จริงมึงไม่จำเป็นต้องขึ้นไอ้กะโหลกไอ้เหี้ยนั่นก็ได้นะเว้ย
มึงขึ้นสุดเกินไอ้เหี้ย
เออมึงขึ้นไอ้แค่กลมๆก็พอกะโหลกไม่จำเป็นต้องขึ้นหรอก
อ้าวกลมๆได้3 บาทกะโหลกได้10 บาทป่ะพี่จุ๊บ
แล้วมัน late game มันไม่ได้ใช้นะเว้ยไอ้เหี้ย
หมดลวก
ปลดวุฒปลดวุฒปลดวุฒ
ปวดวุฒแต่กูว่าขายทิ้งกูแค่คนขึ้นมาต้นเกมเฉยๆได้เงินเร็วๆไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นเมดก็ได้นะ
ถ้าเป็น
อุ้ยโดนเฟดล้วง
เฮ้ย รีเตียวอ่ะ
นี่ไง มันจะพิมพ์ไงมึง
นี่ไง
กักไม่เข้าอ่ะ
นี่ไง ไม่ กูลังบินเข้าฉันแฮกเลยแฮกหาย
เฮ้ยฟอร์สเคนฟอร์สเคน อ๋อโอเคสวยพี่ เอาต่อปะ
กูจับแล้ว
เอาเอา
หรือว่าไง
เพื่อนโดนโม้หัว
เอาเอา
แล้วเพื่อนแยกล่างไง
ถ้ากูกลัวไหมล่ะ เฮ้ยโฟมันให้กูจัดอะ
อ๋อเหี้ย ต้องให้ดิ ทำอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปาร์คโดนตัวเองตีตายเลยเว้ยไอ้เหี้ยเอจิ
เหี้ยมันเอาสุดเลยแม่งโคเด็ก
ไม่แต่เหี้ย
วิชแฮกอันติ
บวกได้นะกูบวกได้เลยนะเปิดได้เลยนะ
บอกดีบอกดีบอกดี
วิชั่นแท็กมันเรียนตีทุกอย่างหมดแล้วนี่
ใช่แต่อาปาร์คคนเดียวอ่ะปาร์คเกิด
ใช่พี่ ผมมีปลดอาวุธฟรีเดย์
ก็ปลดก็ได้นะมาดิ
ตีสู้ไปดิสะท้อนนี่
มาดิ มาดิมาดิอุ้ยแรง
ตายแล้วน่ะ
หมดยังอ่ะ จุ๊บซิวสามหน่อย
ตีล่างได้ปะตีบอลต่อได้ปะมีคนแทงปะมีคนแทงปะ
รอรีสิบวิ
เพื่อนมีเกิดเหรอ
ไม่มี อุ้ยแล้วป้อมเป็นที่อะไรต้องตีกูเนี่ย
แล้วมันตีกูแล้วกูหุ่งกระดอง
ตัวอะไรเกิดอะเบอร์เซอร์เกอร์โอ้ไหวถ้ามันไม่มีไอ้นั่นอะ
เพื่อน ไม่ไหววะ ไม่มาแทงป้อนให้กูดิไม่ไหว
เฮ้ยเฟดมากูไปแล้ว ซื้อเกิดอะกูกลับแล้วนะลาก่อนนะจ๊ะหนุ่มๆสาว
เฮ้ย
แล้วกูจับไง
ๆกูกลับแล้วนะกูกลับแล้วนะ
กลับไปกลับไปทำไมก่อน
อ้าว
ขอเสกรีเจนแป๊บนึง
กลับไปทำไมก่อน
แล้วกูจับแล้วทำไมก่อนอ่ะ
ไม่ได้
ออกเลยต่อดีวะ
ไม่ดิเหยียบเบอร์เซิร์กไปแล้ว
ให้เพื่อนไว้ก็อย่าคิดไม่ออก
ไปแล้ว
ไม่ให้โฟนหรอโฟนให้โดดได้ด้วย
โอ้ยเหี้ยแค่ไอ้ปาเอาตัวปลอมไปตีเบอร์เซอร์เกอร์จะตายไอ้สัตว์
กูให้ไอ้เพื่อนไปแล้วอะ
เหี้ย เบอร์เซอร์เกอร์ไม่ไหว
ไอโฟนจะได้เข้าออกได้อะ
ไม่ทันแล้วอะ
เฮ้ยหมาอยู่แถวนี้ ดูดิ ไปไหนแล้วอะ
น่าจะ
ไกลมากเลยเพื่อน
น่าจะพีเคหลบมั้ง
โอ้ยวิ่งไปกลางเลยเหี้ย ตรงเนี้ย
เฮ้ยพีเดโดนกู
มาดิเฟดเอากูดิเฮียเสี่ยว
โอพีเดกลัวอะไรวะ
เฮ้ยเฮียเฟดเจอ
ไม่ทันไอ้เหี้ยจะให้
กูถ่าน
กู
บัฟมึง
จะหมดเหรอเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้โหโคเด็กถ้าแม่งไม่โคเด็กนะกูได้ไอ้สัตว์
โอ้ โอ้โอ้ย
วิ่งวิ่งบ้าวิ่งได้มาบ้าช่วยมาดิช่วยมาดิช่วยมาดิ
วิ่งได้มั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้ามันไม่โคเด็กนะเว้ยกูได้นะเว้ยกูพูดจริง
ไม่ทันพี่
เฮีย
พี่กันถอยมาก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวจะหมด
เออขายหมัดแล้วออกอย่างอื่นไม่ดีกว่าเนาะ
ๆเดี๋ยวไปกันว่าจะแค่เกียรยูโรมัน
เดี๋ยวต้อง BKB ต่อยูโรเหรอ
ออก
BKB
ไม่
รูนควาย
ก็ดีนะ
ก็ดูใหญ่ ยิงพีเดแม่งไปเลย ถึกด้วย
หัวใจอ่ะไอ้เหี้ยก็ได้นะ
ไม่ดูใหญ่
ก็ดีนะ
ไม่กูมาถึงไอ้เหี้ยเพื่อนนะไอ้เหี้ยปลาจากหัวใจ
หลงไปหมดอะ
ที่จริงมันก็ได้นะเพราะว่า ไอ้พีตีไม่เข้าอ่ะ
กูดูใหญ่ดีกว่า ดีสุดละ ถึกด้วยตอนนี้กูต้องเน้นถึกแล้ว
นี่ 433
เนี่ยออเราชนะแล้วนะตอนเนี้ยแต่แค่อย่าโดนเปิดก่อนแค่นั้นแหละ
กูไปดันดีกว่าวอล์กเท้าวาประกอบดีกว่า
มาเล่นเดินป่ามาเลยได้ปะล่ะมึงจะฟาร์มอะไรอีกอะ เกิดมากแล้วอะ
มันขึ้นหัวใจ มันจะขายมงกุฎขึ้นหัวใจ ใกล้ได้แล้ว อีกแค่ไม่กี่พันพันกว่า
กูว่าไข่มันกบขึ้นกระดูกไม่ดีกว่า ไอ้โดนอ่ะ
กูโดนพี่ โอ้โห
ต้องออกอายแล้วมั้งกูรำคาญเฟดจัดเลย เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
นี่ไง
มาดิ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 
มาดิ
มาดิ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 เหี้ย
โคตรสโลว์
เดี๋ยวกูผิวจัด
ดันจบเลยได้นะดันจบได้เลยนะ ยังไงก็ต้องกลับมากัน
ขึ้นมาตีบนเลย
ไม่กลับมาก็จบเกม เอเวโดนสโลว์น่ะ
วอล์กหนี
ดูแยกล่างตีป้อมไอ้เหี้ย โคตรมา
ไม่ตีบนก่อนวะเอาชัวร์
ดูดิวิจเนกแจนติใส่ใคร ใส่กู
คิดออกยังอ่ะ อาเชอร์ไม่เกิดแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
กลับบ้านดีกว่า กลับมานะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
คิดป่าทำไม damage แม่ง450ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันติดกูแล้วมันติดกูแล้วมันติดกูแล้วไหนวะ ไม่ใช่อันติว่าวนะเว้ย
เอ้ยหลังไอ้จุ๊บ
ไม่เป็นไรแล้ว
อะไรวะเพื่ออะไรวะ
ไอ้ปาจอกลับบ้านกูให้มันกลับให้มันบวกต่อกูเลยพายุใส่มัน
โอ้โห
คูณแปดไปหน้าเสี่ยว
คูณสี่คูณสอง
โคตรเหรอคิดว่าแปด
มึงเป็นคน อยู่ข้างหน้ามึงติดคูณเองไอ้เหี้ยมันยังมั่วเลยไอ้สัส
มาดิไอ้เหี้ยเฟด
เหี้ยเฟด
กูถึกจัดละ
เดี๋ยวพี่เพื่อนมาพูดพร้อมกูอีก
กูถึกละ
ให้พี่ยืนว่าพี่ไหวอยู่นะเว้ย
กูมีคำว่าบางให้มึงละไอ้เหี้ยเลยกู2,000โคเด็กกลัวให้ตายนะชุดเดียวอะ
เฮ้ยใครอะใช่พ่อกูนี่ เอากูสิเหี้ยเสี่ยวเคบีจะหรอ แล้วกูหลบไงเอากูดิ
ดันดิ เอาดิเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ยเหี้ยกูตาย
ไม่เป็นไรน้องเสียสละ
อ๋อพี่กัด เหี้ย อุ้ย
<laughs> โดนอะไรอะ
ข้างหลัง
โดนเฟดนี่
เฟดเฟด
นี่กูแล้วหลบทันไอ้เหี้ย
พี่ได้ไหวกูปะ ไหวกูปะ ไหวกูปะ
อย่างเงี้ยคูณสี่มาดิ เหี้ย
เปลี่ยนลงกูไม่ได้นะครับไอ้เหี้ยที่เสี่ยวจัดละ เต่าโคตรมันอะไอ้เหี้ยพิวใช่ไหม
จบจริงด้วย
ก็ติดตีใกล้ๆดิ
เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยพายุ
อะไรอะ